อีกหนึ่งสีสันก่อนจะเปิดสนามเอเชียนคัพวันนี้ของทีมชาติไทยเนี่ยมีหนุ่มคนหนึ่งฮะเขา ตัดผมเป็นลายของ ใบหน้าเจ้าอุ้มธีราทรบุญมาทันนะพร้อมถ้วยเอเชียนคัพส่งแรงใจเชียร์นักเตะช้างศึกครับ หนุ่มคนนี้ชื่อว่าคุณ Mike Mitree Chitinunda เป็นนักรังสีการแพทย์นะ
อ๋อ
เป็นนักรังสีการแพทย์นี่ ตัดเป็นรูปหน้าอุ้มแล้วก็เป็นรูปถ้วยโลโก้ของ การแข่งขันเอเชียนคัพ 2023 ที่กาตาร์ นี่ตรงนี้เป็นธีราทรนี่AFC นี่นะฮะ คนนี้เนี่ยเขาเคยสร้างความฮือฮามาแล้วก่อนหน้านี้ ทัวร์นาเมนต์ต่างๆที่คนให้ความสนใจเขาก็จะตัดผมเป็นรูปของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับทัวร์นาเมนต์นั้นอย่าง ตอนเลียเนลเมสซี่คว้าแชมป์โลกกับทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยเขาก็เคยตัดเป็นรูปเมสซี่มาแล้วนะ
อ๋อมีหน้าคุ้นๆ
ก่อนหน้านี้นักเตะไทยอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์ธีรศิลป์แดงดาเขาก็เคยตัดเป็นรูปหน้าของสองคนนี้มาแล้ว ร้านที่เขาไปตัดเนี่ยร้านไหนครับเนี่ยทำไมฝีมือจะตัดได้แบบนี้เนี่ยมันโอ้โหมันยากมากนะ